ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 612 ถ้าผู้ขนส่งเรียกเอาใบกำกับของ ผู้ส่งต้องทำให้ วรรคสอง ใบกำกับของนั้นต้องแสดงรายการต่อไปนี้ คือ อนุมาตรา 1 สภาพและน้ำหนัก หรือขนาดแห่งของที่ส่ง กับสภาพ จำนวน และเครื่องหมายแห่งหีบห่อ อนุมาตรา 2 ตำบลที่กำหนดให้ส่ง อนุมาตรา 3 ชื่อหรือยี่ห้อ และสำนักของผู้รับตราส่ง อนุมาตรา 4 ตำบลและวันที่ออกใบกำกับของนั้น วรรคสาม อนึ่งใบกำกับของนั้นต้องลงลายมือชื่อผู้ส่งเป็นสำคัญ